ลมพัดวีวีพี่น้อง กราบสวัสดีตอนเช้าจ้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้าพี่น้องจ้า ป้าบัวกับลุงพรสิไปไสนี่ อยู่กลางท่งกลางท่า
สวัสดีพี่น้อง
ตอนตื่นนอนจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอย คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องจ้า
เย็นลมวีวี
ลมพัดแล้วบ่วีวีวี
ฮักที่ฮ้อนอยู่มื้อนี้เนาะ แดดเนาะ เย็นแต่ยามเช้า
ลมพัดวีวี สองเฒ่าย่างกลางท่งกลางท่าพี่น้อง ชวนลุงพรไปเก็บมะกอกอีกก่อน โดนแล้วบ่ได้เก็บ
หมดแล้วบ่จัก
จักว่ามันหล่นเบิดแล้วบ่จัก มะกอกแซ่บป้าบัวนะ โอ้ย แดดส่องพี่น้อง แดดส่อง แดดส่องสองเฒ่า แดดกำลังขึ้นอ่อนๆ อ่อนๆ นี่ แสงแดดอ่อนๆ เก็บมะกอกมาไว้ มาแช่ฟรีซไว้พี่น้อง ไว้ใส่ตำตอนเพิ่นบ่มี
กกจานคือแดงๆ ว่าบ่สิเป็นดอก
ดอกจานสิออกแล้ว
สีแดงๆ แต่ดอกจานสิออก
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา สิ้นเดือนกุมภา มีนาเมษายน
แม่น้องกับครัวเป็นคนฟ้อนเนาะพี่น้อง
จักหน่อยสิพาเบิ่งดอกจานพี่น้อง
ทิ่มหนึ่งนะ
โอ้ย โอ้ย แดดส่องพี่น้อง แดดส่อง จักหน่อยดอกจานเพิ่นก็ออกแดงละเลืออยู่นำต้นเพิ่น งามพี่น้อง
ครับ มันยังเนาะ บ่ได้ตากแดดไว้มานี่
เบิ่งพุ้น ลุงพรละไถนาไว้นี่ ตากดินไว้ เป็นจั่งใดนาบ่งาม ไถตากดินไว้เนาะพี่น้อง
ฝนตกมาแล้ว อิหยังเป็ดบ่ ข้างนอกบ่เต็มอยู่นี่ เป็ดเด้เนาะ
เป็ด บ่ได้หยัง กุ้งหอยปูปลา เป็ดหลาย เป็ดเพิ่นเลี้ยงไว้ขาย โอ้ย ลืมถือเสียมมานำเนาะ จกขุมจกฮูไปนำ เทื่อมีกบมีเขียด อ่ะ ได้แหละ ฟ้าวเก็บมะกอก ฟ้าวเมือสวนพี่น้อง
เจ้าหาอยู่แถวสวนนะเขียดนะเฮ้ย เมื่อวานก็ก้นเขายังเห็น
อ่ะ มันซุ่มมันก็อยู่แล้วเนาะ
อยู่ก้อนขี้ไถนั่น
โอ้ย แดดส่องพี่น้องเอ้ย
มึงได้
แดดส่องสองเฒ่า
มันอยู่นะ เย็นๆ ยามเช้า
เปลี่ยนบรรยากาศ ย่างออกกำลังกายตอนตื่นนอนพี่น้อง ใส่เจ้าว่าดอกจานแดงๆ ใบขี้ฝุ่น <laughs> ขี้ฝุ่น
บ่แม่น มันคือกระตุ้มเลยแหละ
ขี้ฝุ่นกอใบจาน อ๋อ กำลังออก
ตุ้มเลยนะ เออ เป็น
ออกแล้ว ออกแล้ว เริ่มออกดอก แต่บ่ทันบานแล้ว บ่ทันฮอดเวลาเพิ่น
เป็นดอกไวแท้
อ้าว แต่ว่ามันเดือนหยังแล้วนี่
จะฮอดยามเฮ็ดนาอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง
แป๊บเดียว จักหน่อยก็ลงนาแล้ว สิ้นเมษาก็เอาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มทำการกันอีกแหละ เริ่มเตรียมกันอีกแหละ เตรียมเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาอีกแหละพี่น้องเอ้ย
ดอกจานบานแล้วแก้วตา พุ้นแหละ ที่กลางท้องนาเดือน 5 เมษายน
ดอกจานบานเดือน 5 บ่เฒ่า พ่อใหญ่พรลาวเว้ามั่วเว้าซั่วไปเด้พี่น้องเอ้ย
เอาก็จะร้องเพลงนั่นนะพี่น้อง ก็ไปนำเพลงกับเจ้าตั๋ว
จังหน่อย โอ้ย จักมื้อไปหาแหย่เบิ่งไข่มดแดงเป็นหยังเฒ่า
เออ ข้อยฝันเมื่อคืนก็ว่าไปแหย่ไข่มดแดง
เนาะพี่น้อง จักมื้อป้าบัวสิชวนลุงพรพาไป พี่พาน้องเลาะแหย่ไข่
มีแต่ไข่ปลายเฮ้ย ว่าฝันนะ
เลาะแหย่เบิ่งไข่มดแดง จักว่าเพิ่นไข่แล้วบ่จัก
นี่ในกกกลางท่งนี่แต่เก่า
อากาศมันหนาว อากาศมันหนาว แหย่ไข่มดแดง
น้ำหมอกมันลงเด้ เทื่อมันมี
น้ำหมอกมันลงแฮง
ช่วงน้ำหมอกมันลง ได้กินน้ำหมอก โอ้ มาท่งนี้
ลงมากลางท่งแล้วเสียงอันอยู่ในบ้านเสียงดังดังคือจังหวะเนาะ บัดตอนเฮาอยู่ก็คือว่าธรรมดาอยู่ แต่ว่าลงท่งแล้วรู้สึกว่าเสียงอยู่ในบ้านมันสิแบบอึกกระทึกนึกนอง
โอ้ย ลมพัดมาพี้เด้ มันส่งมาพี้
ไผมาเฮ็ดต้นอันนี้ฮากมุ่นมีเบิด
โอ้ย มันก็จะตัดขึ้นเกาะหมากตาลอยู่
โอ้
โอ้ ฮู้จักแล้ว พญาอินทร์
ลาวเฮ็ดหยังแบ้
เออ พันให้แบ้ลาว
โอ้
เครือต้นหมาเด้
โอ้ โอ้ย
แบ้เขากินหมดทุกอย่าง
พี่น้องเอ้ย ลงมาท่งเลยหนาวหนาว หนาวคักหนาวแน่นี่ เห็นบ่ เสียงลมพัดบ่พี่น้อง
โอ้ เหลือเกิน ไอ้ต้นไม้ต้นนี้เขาใหญ่นี่ขึ้นไป
ย่างเว้ากันคุยกันออกกำลังกายตอนเช้าๆ พี่น้อง
โอ้
จนกว่าสิฮอดต้นมะกอก
เงินเนาะ เฮ็ดนาให้ใหญ่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว นี่เห็นบ่ ชายป่านี่ ต้นมะกอกมันอยู่ชายป่านี่แหละ ต้นอาป้าบัวนี่ ต้นนี่แหละต้นแซ่บ อุ้ย แนมไปคือจังบ่มีแล้วบัดนี้ ว่ามันหล่นเบิดแล้วบ่เฒ่า
ยังอยู่ดอก
กอกแซ่บป้าบัวน่ะ
เป็นดอกใหม่เลยเนาะ เป็นไวไว
มื้อนั่นและมื้อนี้ว่าสิลงมาเก็บ บ่พอได้ลงมาพี่น้องเอ้ย
นี่นะแม่เฒ่าลงมาจุ
มา ถึงต้นมะกอกเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ลุงพรนำหน้าเร็วๆ
ได้แล้ว
ได้แล้วหน่วยหนึ่งละ ฮ้อ ไวแท้ เก็บ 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 เฒ่าเก็บ โอ้ย มีแต่อันฮอยงัวกินเฮ้ย
เห็นแต่แกน
แกนกองลกล่อน
คือบ่เห็นหล่น ทำไมคือล้ม
ว้าย มันหล่นแล้วงัวกินเบิดเฒ่าเอ้ย
ทางงัวเข้าอีก
โอ้ งัวบูหัวเข้าไปละนาวเลย
สองหน่วย
เออ สองหน่วย เข้าไปในพุ้น ไปพี่น้องไป หมุน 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 หมุนกับป้าบัว
แหน่ ตัวนี้เหยียบเป็ดแบบ
แน่ โอ้ย ฝุ่นกองอยู่ในพุ้นเฒ่า
เหยียบเป็ดเลยตัวนี้
นี่ป้าบัวเห็นแล้ว หมากกอกแซ่บ เออ โอ้ ผู้อยู่ในผู้เห็นอยู่ นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ อยู่พี้กองอยู่ โอ้ย หลายอยู่ หลายอยู่ เพิ่นเริ่มอันนี้แล้วเนาะ นี่ นี่ นี่พี่น้อง
เริ่มหล่นแล้ว
เก็บมะกอก
สีบ่งามแท้
แซ่บ
มันหวานนะกกนี่นะ
ต้นนี้เพิ่นหวาน
เปรี้ยวหวานเนาะ
นี่ได้เท้านี่ เออ เก็บซะก่อน เก็บโลดทางนั้น ข้อยสิเข้าไปเบิ่งทางในถ่า อ้า ตัวฮอยงัวย่ำกิน อยู่ในห้วย บ่แม่นกองเอเล่อยู่บ่
ไม่รู้
เริ่มลงห้วยแล้วบัดนี้ ซังแต่หนามนี่แหละพี่น้องเอ้ย หนามอันนี้นะ หนามกระจายนี่ก็เจ็บ เจ็บ ป๊าด โอ้โห น่ะ เห็นบ่ กอเสือป้าบัวดังกวก
โอ้ย ลงเบิ่งห้วยเนาะ
เออ ลงไปเบิ่งโลดในห้วยนะ โอ้ย เก็บมือแช่ฟรีซไว้พี่น้อง <laughs> ย่างแฮงก็บ่ได้ หนามกอหัวป้าบัว ก็นั้นมันอุ้มหนาม งัว <laughs> งัวมันหนังหนากว่าคนแหน่จักหน่อยเนาะ หนามส่ำหนึ่งมันก็เกาะมันบ่เข้า โอ้ย ผู้เกาะหัว โอ้ย เบิดแล้วหัวป้าบัวนี่ เก็บกองไว้ให้ลุงพรก่อนนี่ พี่น้อง เก็บกองไว้ให้ลุงพร เอ้า อยู่ห้วยมันต้องกองอยู่ คันมันหล่นแนวนี้นะ อ่ะ เบิ่งนำตะฝั่งห้วยนะ อยู่นำป่านี่พี่น้อง นำป่านี่ โอ้ย มือป้าบัวก็บ่อยากถึงปานใด และหม่องข้อยนั่งครัวถ่าเจ๊เจี๊ยบนะ <laughs> ครัวจั่งใดก็บ่มา จนได้เขียดพอหมก เขียดหลายหลายเดือนหั้นนะเฮ้ย นั่งครัวอ้อยเอา อ้อยเอา อ้อยเอา เขียดทราย เออ เออ เขียดน้อย ขัวมันเป็นขุยแบบนั้นแหละ เอาไม้ไผ่มากวดโลดบาดนี้ คันอยากมา ฮะ พู้น เต็มถุงเลยบ่ นี่พี่น้อง โอ้ย มันหกแนมบ่เห็น
เอาถุงน้อยพู้นแล้ว
โอ้ย ยังดกอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาถุงน้อยมาพู้นแล้ว
แน่ บัดเอาถุงใหญ่มาผัดบ่ได้ ยังมีหมากหลายอยู่ ออกดอกพร้อมอีกแล้วพี่น้อง พู้นน่ะ พู้น โอ้ หมากเพิ่นยังหลายอยู่ ซังแต่หนามนี่ล่ะ มันก่อหัวป้าบัวนี่ มาเก็บบัดใดแล้วหัวหยงหัวยองเบิด ต้นอยู่ในเฮือนป้าบัวก็มีเด้พี่น้อง มะกอกในแคมหนองนะ บ่อนอันลุงพรลาวเฮ็ดอ่างปลาดุกนะ แต่ว่ามันออกฝาดๆ มันบ่มีรสชาติออกหวานๆ คือต้นนี้ แต่มันก็กินได้อยู่ เก็บกองไว้ถ่าลุงพร ต้นนี้ผัดสิแซ่บ กะสิเก็บสิเซฟไว้กิน กับป้าบัวก็เลยต้องมาเก็บเอาต้นนี้แต่ละปีนะ เบิ่ง พี่น้องนั่งถ่าป้าบัวอยู่นี่เด้อ ป้าบัวสิมุดหาแถวอุ้มไม้นี่ แถวอันหนามหกๆ นี่ พาพี่น้องลอดน้ำยันเวียนหัวจ้ะ <laughs> ลุงพรขึ้นมาแต่เก็บอยู่ห้วยแหละ
หล่นหลาย
หนามเด้อเฒ่า หนามเด้อ
อยู่ห้วยหล่นหลาย
ป้าเต็มถุงจุลูพี่น้อง
เอาถุงน้อยพู้นละ
เออเนาะ มาแต่เก่าอะถุงนี่ก็บ่เต็ม ไผสิฮู้ พี้ ป้าบัวก็กองไว้อยู่นี่
ล้นถุงบ่
เหลือ ไป เมือ เข้าฮั้วเข้าสวน โอ้ สุดยอดมื้อนี้
เต็มถุงเลย มื้ออื่นต้องมาเอาอีก
เพิ่นเริ่มหล่นแฮงแล้วเนาะ มื้อนี้ลงมาเก็บอีกกับลุงพร เก็บแช่ฟรีซไว้กินตอนเพิ่นบ่มี
จะเบิ่งคักเลย หมดแล้ว
จักแล้ว ตาข่อยบ่ได้ดีพอปานใด
มันคือลงห้วยหลาย
ยังมีหมากดกอยู่ โอ้ ดอกก็ออกพอดอก มะกอกนี่ออกดอกก่อนใบเนาะพี่น้อง เออ
มันมีง่านั่น
พู้นง่าตัวนั้น เทิงหนามขึ้นไปนั่น เห็นบ่ ยังดกแท้ๆ น่ะ ตัวมันหล่นลงห้วยน่ะ
บ่ได้หลายพู้น บ่ได้หลายคือจั่งนั้น คันเป็นได้หลายนี่บ่มีถุงใส่
ไป โอ้ย เต็มถุงพี่น้อง
นี่
มา โซ่ โอ้ โซ่บังหน้าแท้
ได้ถุงหูใหญ่เลย
ไป อำลาพาจากแล้วจ้าพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศสองเฒ่าเข้าป่าเก็บบักกอกไว้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง พบกันอยู่สวนจ้า ไปแล้วจ้า
สบายดีพี่น้อง ยามเช้า
มีความสุขกับการทำงานตลอดวันเด้อพี่น้องทุกคน ไปแล้วจ้า สบายดี